เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผมก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนเลยนะครับผมเรื่องเสียงฝนนะครับผมก็ตอนนี้ฝนตกที่อยู่ผมค่อนข้างหนักนะผมก็ หากมีเสียงรบกวนใดๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมเนาะ ก็ วันนี้เราจะมาดูที่ตู้ของต้นเดือนสิงหาคมกันนะครับผมก็คือตู้สงครามเลือดพันปีนั่นเองเนาะก็คือตู้ของโทชิโร่ ซุยฟงแล้วก็โคมามุระซาจินนั่นเองนะโอ้โห ต้องขอย้ำนะครับว่าตู้นี้เป็นตู้ของ เอ่อตัว limited นะครับผมเป็นตัวที่เปิดหาจากที่ไหนไม่ได้นะผมยกเว้นตั๋ว login เจ็ดวันนะครับผม กับเปิดตู้กาชาตู้นี้เท่านั้นผมหรือว่ารอมันไปอยู่หลังตู้เท่านั้นนะครับผมเป็นตัว limited นะครับผม ตัวที่ผมหมายถึงก็คือตัว achievement เนาะตัวที่ login ตรงนี้นะครับผมนะเออนี่นะ ไอตัวตรงเนี้ยเออ ตรงนี้ครับผมนะ เออใช่ตรงนี้พอไม่ตรงนี้ อ่าตัวตรงนี้ครับผม ตัวรูปอันนี้นะ เออเดี๋ยวคือเดี๋ยวหารูปก่อนตรงนี้นะเออตัวอันนี้นะครับผมสามารถออกได้แค่ตัวตรงนี้เท่านั้นเนาะ แต่ตัวอื่นไม่สามารถออกได้นะครับผม เป็นตัว limited นะเออคล้ายๆกับพวก เอ่อพวก season นั่นแหละแต่ว่าต่างกันตรงอันนี้จะ limited กว่าเนาะเออ ส่วนตัวผมค่อนข้างถูกใจกับสิ้นเดือนมากเลยเนาะ ก็เป็นตัวที่ ทุกคนคาดการไว้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ออกมาในอนิเมะเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ set skill อะไรค่อนข้างดีแล้วก็แอนิเมชันอะไรค่อนทำค่อนข้างสวยนะเออเหมาะกับ เป็นสงครามเลือดพันปีจริงๆนะครับผม ใครที่เปิด อ่าครบรอบไปก็ไม่ต้องเสียใจนะผมว่าเพราะว่าตู้นี้นี่ มีอะไรให้ต้องพูดอีกเยอะนะ ไม่ใช่ว่ามันจะดีทั้งหมดซะเสมอไปเนาะเออ ก็ตู้นี้ก็จะมาในวันที่สามสิบเอ็ดเวลาบ่ายสองโมงเนาะ โอเค นะโอ้โห เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมเนาะก็คือ เอ่อโทชิโร่เนาะ โทชิโร่เป็นสาย skill ระยะไกลนะผม มีความแรง skill อยู่ที่เก้าร้อยเก้าหน่วยนะโอ้โหเปิดมาจั่วหัวก็คือเก้าร้อยเก้าหน่วยเลยนะ คู่สังหารเป็นสตริเตอร์กับไร้สังกัดเนาะ ส่วน อ่าลิงก์ก็จะเป็นลด cooldown ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะมี skill อี เอ็กซ์ ด้วยนะผมเป็นแถบน้ำแข็งเนาะ ส่วน skill ติดตัวก็จะมีเก้าพริบตาบวกหนึ่ง skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Sharpshooter นะทะลุเกราะและ barrier เนาะ ส่วน อาร์ บี ก็จะมี skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกสอง เอ่อ ความแรง ultimate skill แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ hit ultimate skill บวกอีกหนึ่งนะ เพิ่มการติดสถานะอีก ห้า วินะ แล้วก็ทั้งทีมนะครับผม สีม่วง ยมทูตนะผม เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ เมื่อเจอศัตรูเผ่าควินซี่และไร้สังกัดก็จะสามารถเพิ่มอัตราการติดสถานะมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ มีลดเกราะเมื่อเวลาใช้ Ultimate Skill ก้าวพริบตาไกลขึ้น การสถานะทุกสถานะทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายก็คือเมื่อติดสถานะ skill แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะสำหรับโทชิโร่ก็คือเก่งนะ เก่งเลยนะ เป็นตัว skill ที่ เอ่อมันยังไงอ่ะ มันไม่เชิงว่าจะ auto แบบแกรมมี่ได้ แต่ว่ามัน มันก็คือเก่งใน เก่งในของมันอยู่แล้ว คือ คือมันเป็น มันไม่ได้มี vortex นะ แต่ว่ามัน มันเก่งของมันเนาะ มันมีฮิตที่หลายฮิตนะครับผม มีรวบข้างหน้า มี beam ยาวเนาะ มี อะไรต่างๆที่ทำให้พี่แกนี่คือแรงแบบสมใจพี่แกเลยนะ รวมถึงการชงของพี่แกคือติดสถานะชัวร์ๆนะ ก็คือ โอ้โห แทบ skill ใส่คือติดสถานะแน่นอนอ่ะ ถ้าเจอสองเผ่าก็คือควินซี่กับไร้สังกัดเนาะ แล้วก็ถ้า ศัตรูตัวนั้นมันติดสถานะแช่แข็งอีกก็ skill ก็จะโดนแรงขึ้นอีกนะ ก็คือเก่งมากนะ แถมมีสอง killer อีกเนาะ ก็คือใช้งานได้หลากหลายนะ แล้วก็ ใช้งานได้ยาวๆด้วยเพราะเป็น ตัวที่มี Sharpshooter นะครับผมเนาะ เออ ค่อนข้างดีนะสำหรับโทชิโร่นะ โอ้ไม่ต้องบอกว่าค่อนข้างดี ต้องบอกว่าเก่งเลยนะ ตัวนี้เก่งเลยนะสำหรับโทชิโร่เนาะ โอ้โห skill พี่แกก็อลังการดีนะ ผมว่าผมชอบนะ ก็ผมว่าเหมือนเหมือนในอนิเมะเลยนะ แต่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะ เออ ก็โอเคนะผมสำหรับโทชิโร่ผมค่อนข้างเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าโดยรวมผมถือว่าโอเคนะ ถือว่าตัวมันเก่งนะ เก่งเลยแหละ เออ ตัวถัดไปก็คือโคมามุระซาจินเวอร์ชั่นถอดเกราะนะ ทูบังไคเนาะ พี่คอมูระของเราเป็นสายตีปกติระยะประชิดเนาะ มีความแรงการโจมตีปกติอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง แล้วก็มีผู้สังหารเป็น Stern Ritter แล้วก็หัวหน้าหน่วยนะ ลิงก์เป็นลด damage ลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill ติดตัวเป็นก้าวพริบตาบวกหนึ่ง ต้านสถานะช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมี Marauder ด้วย ส่วนอาร์บีก็จะมีตีกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตการโจมตีปกติบวกสาม super armor มีในศึกต่อสู้นะ มีการ การโจมตีปกติล่องหนเนาะล่องหนดิต้องเรียกว่าล่องหนดีกว่า สิบ วิเนาะล่องหน สิบ วิคล้ายๆจูแกรมนะ มีตีทะลุ barrier นะ แล้วก็ไม่สนการล่องหนใน พี วี พี เนาะเอาง่ายเอาผมเรียก พี วี พี แล้วกันนะ แล้วก็เฉพาะ พี วี พี กันป้องกันการตายเกิดเนาะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับอ่าพวก อ่าปู่พวก คุรุโยชิกิอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เมื่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่งลด damage ลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เมื่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่งตีปกติแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โหอะไรวะเนี่ย แล้วก็เฉพาะ พี วี พี มีสถานะเพียรภาวนานะ ก็คือเหมือนโอริฮิเมะแล้วก็ มีมินิงนัสเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ใหม่เนาะก็คือบล็อก การ buff ของสีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับผม ทั้ง boost แล้วก็ debuff นะ ก็คือกัน กันพวก buff กับ debuff ไปเลยเนาะ debuff ก็น่าจะคล้ายๆกับอ่า ของไอ อันนั้นอะชื่ออะไรวะบาลากันบาลากันแดงนะอะไรประมาณนั้นอะที่ลด buff เนาะแล้วก็ boost ของปู่กับ เอ่อ ยูอาบัตเออใช่ใช่ใช่ลืมลืม ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะก็คือ ขี้โกง พี พี อีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเอาสถานะอันนี้มาทำไมเยอะแยะนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวฆ่าปู่กับ จัวบัตแบบตายของแท้เลย เนาะ ถึงมันจะไม่ได้ killer อ่าไร้สังกัดโดยตรงนะแต่ว่ามันเป็นสีส้มนะต้านกันโดยตรงอยู่แล้วนะแถมไม่พอคือพี่แกถ้าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งตีแรงขึ้นอีกหกสิบเปอร์นะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ป้องกันการ buff ของไอ้พวกสีส้มกับสีม่วงอีกปู่ส้มตัวใหม่ก็ไอ้ปู่ร่างหนุ่มก็คือตายแน่นอนนะ <laughs> ไม่มี buff คือ เอาใช้ทำไมอ่ะเออ คือคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้ใช้แน่นอนนะสำหรับไอ้ปู่กับจัวบัตนะปู่อาจจะได้เล่นหน่อยหนึ่งเพราะมันมันตีแรงกว่าจัวบัตนะแต่ว่าจัวบัตนี่น่าจะตายของแท้ว่ะ ถ้าผมไม่ได้รอบนี้คือคือผมน่าจะไม่น่า พี พี ผมไม่น่าจะขึ้นแรงไหนแล้วว่ะเพราะว่า ยากว่ะ ถ้ามีโคโมระซาจินก็คือมันจะยืนสามตัวอย่างนี้เลยก็คือไอโคโมระยืนกลางโอริฮิเมะยืนข้าง แล้วก็มินินัทยืนข้างอย่างนี้ก็ได้ หรือว่ามินินัทยืนตรงกลางก็ได้เอาไว้ ulti เนาะแล้วก็โคโมระยืนข้างก็ได้อย่างนี้ โอ้โห คือสามตัวมีเอ่อ persistent เหมือนกันหมดเลย ก็คือ ใครที่ไม่มีตัวแบบผมก็คือชิบหายนะ คือโคตรแย่อะเออ คือเล่นไม่ได้แน่นอนนะ ขนาดตอนนี้คือ ผมปั้นคุรุชิกิกับอ่าโคมูระแบบเวลม่วงสุดๆนะ คือยังสู้ไม่ได้เลยนะ โอ้โห ใครที่ไม่มี ตัว พี พี สาย persistent ก็คือเล่นยากนะ ผมบอกเลยเลยว่า แทบเล่นไม่ได้นะ ขั้นต่ำก็คือพยายามดัน rank ให้อยู่ประมาณ rank สี่ rank rank ห้าให้พอก็พอนะประมาณนี้นะ ผมก็อยู่ได้ประมาณนี้แหละ สมัยก่อนที่ผมมีตัว meta ก็อยู่ประมาณ rank สามนะเออ โอ้โห แต่นี่ก็เกินไปนะผมว่ามัน ผมว่า พี วี พี มันไม่ค่อยสนุกนะเออ นี่ในมุมมองผมนะสำหรับคนไม่มีตัวก็คือมันไม่สนุกเลยนะสำหรับคนมีตัวมันก็สนุกแหละ ก็คือมึงก็ไล่ปาดคน หรือแบบไล่ trade trade กันแบบเจอทีมสายเดียวกันก็ trade กันแบบโอ้โห วัดกันเลยอ่ะเออเหมือนวัดดวงอ่ะเออ ผมก็ไม่ค่อยชอบ พี วี พี patch นี้เท่าไหร่นะเออ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็คือเก่งแน่นอนนะสำหรับ พี วี พี โอ้โห สุดมากนะ โคมูระซาจินนะ แต่ พี วี พี มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วเนาะแต่ว่าถ้าจะสำคัญก็ตรงที่เหรียญเนาะเหรียญเมดอนเนาะที่เอาไว้แลกเพชรกับแลกพวกตัวนะเอออันนั้นสำคัญอยู่ ประมาณนะประมาณประมาณนี้เนาะเออสำหรับ โคมูระซาจิน ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ ซุยฟงนั่นเองนะซุยฟงเป็นสาย skill ระยะประชิดนะครับผมมีความแรง skill อยู่ที่ เก้าร้อยห้า หน่วย แล้วก็มีผู้สังหารเป็น killer เผ่ามนุษย์ plus นะ ส่วน ลิงก์ก็ เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน skill ติดตัวก็จะมีเข้าพริบตาบวกสองเข้าพริบตาไกลขึ้น แล้วก็เมื่อเลือดเต็มลด cooldown ลงอีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารนะ เมื่อสังหารครบ ยี่สิบ ตัว รีเลือดทุกๆ ทั้งรีเลือดทั้งทีมเมื่อผ่านด่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สังหาร สี่สิบ เลือด แล้วก็จะได้ damage เลือดเต็มมา เมื่อเลือดเต็ม damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าครบ หกสิบ ตัวก็จะได้ทั้งทีมนะผม skill แรงขึ้น เอ้ย skill เอ่อลด cooldown skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ขอไปนะผม ส่วนอาร์บีก็จะมี skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตกัน Hit skill บวกสอง ultimate skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะเพิ่มขึ้นอีก ห้า วินะครับผม แล้วก็เมื่อเจอกับเผ่ามนุษย์มีโอกาสติดสถานะเพิ่มขึ้น แล้วก็มีช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันช็อตนะครับผม แล้วก็เลือดเต็ม damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือติดสถานะ skill แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็ตัวนี้ มันค่อนข้างเฉพาะทางนะสำหรับผมในมุมมองของผมคือมัน เฉพาะทางแล้วก็ไปได้แบบหลายทางมากๆ ก็คือลงหอ ดันกิว หรืออื่นๆนะผมผมว่าเล่นได้หมดเลยนะ สำหรับซุยฟงมัน มันเป็นตัว buff นะผมมันมี buff ในตัวนะผมผมว่าสามารถเอาไป buff เล่นในกิวได้เป็นตัวยืนข้างเนาะ ส่วน ซุยฟงมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือ skill อี เอ็กซ์ เนาะก็คือผมชอบนะก็คือเป็นพุ่งโคตรไกลอ่ะคือแบบพุ่ง พุ่งแบบสุดทางเลยเนาะยาวมากเลยเนาะก็สามารถเล่นเป็นตัวกลางได้เหมือนกันเนาะเป็นตัวกลางแบบ ตัวยืนตรงกลางของกิลได้เหมือนกัน ส่วน ที่สำคัญเลยก็คือน่าจะเป็นหอคอยนะผมหอคอยใหม่นี่คือสุดมากสำหรับความยากนะก็คือใครไม่มีตัวก็คือเล่นไม่ได้อีกแล้วนะ เออก็ซุยฟงผมว่าค่อนข้างดีนะ โดยรวมผมว่าค่อนข้างดีแต่คนอื่นมองไงผมไม่ทราบนะแต่ว่าผมผมรู้สึกว่า ใช้ได้นะผมไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็เหมาะเป็นตัวพันปีดีเนาะไม่ได้แบบ กากบรมแบบเหมือนตัวตัวธรรมดาเก่งกว่าอย่างนี้เออก็ไม่ใช่นะมันก็มีพิเศษของมันอยู่เนาะมันก็เล่นได้อยู่นะครับผมเนาะ ชอบนะชอบนะชอบแบบ pattern skill ของเจแกเนาะโอเคนะก็ซุยฟงก็ประมาณนี้นะ ส่วน tier ถ้าผมให้ซุยฟง สอง เอส น่าจะได้ส่วน เอ่อโทชิโร่น่าจะ สาม เอส นะครับผมคอมูระก็ สอง เอส เหมือนกันนะ พี วี อี ก็เล่นได้นะผม ส่วนหลังตู้ก็ประมาณนี้นะก็ เออ ไม่โอเคกับสามตัวท้ายเฉยๆเนาะก็คือ ป้าอุโนะฮานะม่วง เอ่อ ไออิจิเบ แล้วก็โออิสึนะเฉยๆนะสามตัวล่างใครไม่มีก็ถือว่าดีไปเนาะ ใครไม่มีนี่สามารถเอาไปปั้นเป็นดาวแดงได้นะสำหรับคนที่มีแล้วก็อาจจะซวยหน่อยนะ ส่วนตัวผมถ้าผมไม่ได้โคมุระก็ขอจูบัสสักสองตัวสามตัวก็ได้เพราะว่าผมจะเอามาปั้นเป็นห้าทับห้านะถึงจะเล่นไม่ได้เลยก็เถอะหรือว่าไม่งั้นก็ขอปูนะ <laughs> อย่างน้อยก็ขอสักตัวเถอะผมไม่มีตัว พี พี ว่ะผมอยากเล่น พี พี นะแต่เล่นไม่ได้ว่ะเล่นยากเกินนะ ก็เลทหลังตู้ก็ เออดีนะครับผมก็เป็น rate หกเปอร์นะไม่มีหลุด rate นะครับผมโอ้ดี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 สลับ หลังตู้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดีไม่ใช่หลังตู้ดี rate ตู้นะหลังตู้เฉยๆนะผมเฉยๆนะ ถ้าจะดีก็คือ สามตัวบนสามตัวหน้าแค่นั้นประมาณนี้นะพูดเหมือนหวยเลยนะ ก็คือตู้ใหม่พันปีเซตเก่า ครับประมาณนี้เนาะ โดยรวมผมมองว่าตู้นี้เนี่ยเออก็ เป็นพันปีที่ เออก็ผมว่าว้าวแหละผมว่าดีดีเลยผมว่าดีดีเลยก็มามาแก้ช้ำใจ เอ่อของไอ อันนั้นได้ดี ไอฉลองครบรอบนะถึงจะไม่ได้ดีมากก็เถอะ ก็มันก็เหมือนพันปีต่อพันปีเนาะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นพันปีแบบฉลองครบรอบแล้วพันปีฉลองครบรอบมันเป็นแบบตัวธรรมดานะอันนี้เป็นตัวพิเศษแค่นั้นเองเนาะต่างกันแค่นี้นะ ถ้าวัดกันระหว่างตู้ที่แล้วกับตู้นี้ตู้ไหนเปิดคุ้มกว่าผมว่าตู้ที่แล้วผมว่าแอบเปิดแอบคุ้มกว่านะเพราะว่าสองตัวนั้นสุดเกินนะ สุดจะไม่รู้จะสุดยังไงแล้วอ่ะ ทำทำแบบไอไอสองสามตัวนี้คือแบบ เทียบไม่ค่อยได้นะผมว่าแอบแย่กว่าด้วยนะ ถ้าให้วัดกันแบบเป็นสาย พี วี อี คู่ก็คือโทชิโร่กับซุยฟงวัดกับแกมมี่กับเคนปาจิก็คือแพ้เลยนะสองตัวนี้แพ้แน่นอนนะเพราะว่า แกมมี่คือ god เลยนะคือ god สาย พี วี อี และช่วงนี้ก็คือสีเขียวนะมัน มันมีทั้งรถเกาะมี วอ Homing Vortex นะมัน auto ได้ดีกว่านะแถม เออมันมีหลายอย่างที่แบบเล่นได้ง่ายกว่าด้วยนะถ้าถ้าถ้าวัดกับโทชิโร่นะโทชิโร่ไม่มีอะไรเลยนะนอกจาก ติดสถานะแล้ว skill แรงขึ้นประมาณนี้เนาะแต่อย่างน้อยมันก็มีกันสถานะด้วยเนาะมันก็ก็โอเคนะเหมือนก็เหมือนแกมมี่แหละแกมมี่มันก็มีนะ ส่วนถ้าวัดกับเคมปาจินี่ก็ไม่ต้องพูดถึงความแรงนะความแรงก็คือน่าจะแพ้เคมปาจิแน่นอนนะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่กว่ากันเยอะนะเพราะมันก็มันก็ดีคนละแบบนะผมว่านะแต่ถ้าถ้าให้แย่กว่าคือซุยฟงนี่อาจจะแย่แย่ที่สุดแล้วในบรรดาที่มาทั้งหมดห้าตัวนี้ก็คือซุยฟงนี้น่าจะ ดีน้อยสุดดีกว่าต้องเรียกว่าดีน้อยสุดดีกว่าจะเรียกว่าแย่ก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าดีน้อยที่สุดเนาะเออ ส่วน ทุกตัวมันจะมีแบบที่เล่นของมันเนาะซุยฟงมันก็มีแหละเออ แต่ว่าอาจจะได้หยิบมาใช้น้อยกันหน่อย แต่มันก็น่ามันมันก็ได้ใช้แหละผมว่าได้ใช้ดันดันกิวถ้าใครไม่ได้ใช้ดันกิวก็น่าจะแปลกหน่อยนะเออ ดันกิวคือเอ่อสังหารเออใช่ดันกิวเผ่ามนุษย์ได้ได้เล่นแน่นอนนะ แล้วก็โคมามุระก็ พี วี พี อย่างไม่ต้องสงสัยนะเออ โอ้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตู้สิ้นเดือนเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะมันมีแค่นี้นะมีแค่ตู้สิ้นเดือนแล้วก็น่าจะมีอีเวนต์มาในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบนะน่าจะมีบอกเนาะ ส่วน ใครไม่อยากเปิด ตู้พันปีเซตนี้ก็สามารถไหลไอ้ตู้นี้ต่อได้นะถ้าใครสนใจนะเพราะว่าสองตัวนี้ยังเก่งอยู่นะผมว่าเก่งกว่าด้วยนะ ก็เล่นได้นะแต่ว่า ก็ถ้าใครชอบความ limited ก็ไปก็ไปสิ้นเดือนนะแต่ว่าถ้าใครชอบความเก่งก็สองตัวนี้ยังสองตัวนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็มีตู้ของมินินัสแยกเนาะเป็น อันนี้อันนี้ก็เป็น limited เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นว่ายน้ำ limited ของควินซี่เนาะอันนี้ใครไม่มีตัวนี้ก็เปิด ซ้อนได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นตัว drop น้ำหอมสีส้มที่ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็มี quest ใหม่เนาะของ co-op เนาะอันนี้ก็อย่าลืมเล่นกันนะครับผมเนาะ เล่นครบร้อยครั้งได้ตั๋วห้าดาวฟรีหนึ่งใบนะ ก็เล่นให้ครบด้วยเนาะอันนี้ ฟาร์มชาตินี้ได้ถึงชาติหน้านะ มีโอกาส drop น้ำหอมสูงสุดแบบ เก้าพัน กว่ากว่า โอ้โหเยอะนะ drop หลายอย่างนะก็คือดีเนาะ quest มันอยู่ตรงนี้นะ quest อ่า quest ของตั๋วเนาะ ตรงไหนเอ่ย เออ เออใช่นี่ไงนี่ไง เคลียร์ครบหนึ่งร้อยครั้งจะได้ตั๋วห้าดาวมานะแล้วก็อย่าลืมเคลียร์ quest ไอ้นี่ด้วยนะผมเก้าปี part สองเนาะมันจะได้ ตั๋วเลือกตัว สีม่วงเนาะ ถึง ถึงครึ่งปีแรกมั้งประมาณช่วงกี่ปีอะสามปีมั้งสามหรือสี่ปีแหละใครไม่มีตัวเก่าๆก็สามารถมาเล่นเอาได้เนาะ quest ไม่ยากนะ quest ก็แค่เล่น ด่าน เล่นก็ง่ายๆคือไปเล่นลงดัน point สามร้อยรอบแล้วก็ลง co-op อีกสามสิบรอบก็จะได้เลยตัวนี้เนาะผมเล่นเสร็จไปแล้วนะ ส่วน quest อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวก็น่าจะไปไล่เคลียร์ช่วงนี้แหละเนาะหลังจากจบนี่แหละผมก็น่าจะไปนั่งเคลียร์ต่อเนาะ ก็ เตรียมเพชรกันให้พร้อมไปเปิดกันเลยดีกว่านะส่วนผมพร้อมแล้วนะผมผมน่าจะไม่ต้องสืบว่าจะเปิดไหมเปิดแน่นอนนะครับผม ขั้นต่ำน่าจะประมาณสิบห้า step นะน่าน่าจะเอา ไอ ดี นี้เปิดนะผมหรือว่าอาจจะมีสอง part สาม part ก็ได้นะผม คาดการณ์ไว้ก่อนว่าน่าจะสอง part นะผม จะพยายามทำให้ได้แล้วกันเนาะ ถ้าถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ขออภัยทุกท่านมาที่นี้นะครับผมเพราะผมน่าจะติดวิทยานิพนธ์นะผมน่าจะอีกยาว <laughs> เหนื่อยมากช่วงนี้นะไม่ค่อยไหวนะก็ใครชอบก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะผมไว้เจอกัน สิ้นเดือนนี้นะครับผมต้นเดือนหน้าเนาะเปิดกาชา สงครามเลือดพันปียี่สิบ หกโอเคยี่ห้าหรือยี่หกไม่รู้อะยี่ใส่ผมใส่ยี่หกไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ